สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ
ค่ะ
กับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
ทรงผมสีฟ้า
อืม
จากดวงดาว
จะอวยอะไรกันล่ะคะ
จาก universe <laughs>
<laughs>
แล้วก็สลิมมีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะ
กลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะคะ
ค่ะ อือหือ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมค่ะ
ค่ะ
อันนี้แบบราศีนะคะ ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำมากๆค่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
มาเลยค่ะ น้องปู
ค่ะ
น้องปูเนี่ยนะ เดือนนี้เป็นเดือนสุภะ เป็นเดือนที่ต้องบอกปูว่าความสุขสำเร็จสมหวัง
อืม
กับปูเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
อ่า
ต้องบอกว่าปูต้องพยายามเริ่มต้นได้แล้ว ต้องพยายามแบบว่าอยู่ในจุดสตาร์ทได้แล้ว อย่าพยายามแบบหยุดนิ่ง
อ่าฮะ
เพราะว่าเราเข้าใจในส่วนหนึ่งลึกๆ คุณอาจจะมีปัญหาเก่า
อืม
ปูอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน ฉันแปดขา ฉันเดินทั้งวันเลย <laughs> ตอนนี้ฉันเหนื่อยมาก ปูอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวคุณจะถึงชัยชนะแล้ว
อ่าฮะ
อีกนิดเดียวจริงๆนะ เรามาเริ่มกันในวันที่ 9 มีนาค่ะ
ค่ะ
ดาวพุธจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะ
อืม
ต้องบอกว่าดาวพุธเนี่ยนะเขาเป็นดาวสหัชชะ
ค่ะ
แล้วมาเข้ามรณะเนี่ย
อืม
ทำให้ตัวปูเองเนี่ยมีการติดต่อจากคนรอบข้างเข้ามาเยอะมากๆ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าอย่าเพิ่งเหนื่อย เมื่อกี้ที่บอกอะเหนื่อยมาก อีกนิดนึง
อืม
ตอนนี้คุณกำลังจะดีอยู่แล้วอดทนหน่อย
อ่า
พยายามสู้เข้าไว้ กลับบ้านดึกแล้วอาจารย์ตอนนี้โอ้โหงานนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็นดึกดื่นทำอยู่
อืม อืม
ไปอีกนิดนึง ไปอีกนิดนึงเชื่อเถอะ แล้วเดี๋ยวจะดีเองนะ
เดี๋ยวมันจะส่งผลดีให้คุณในอนาคต
ใช่
อนาคตอันใกล้ด้วย
อันใกล้จริงๆ เพราะต้องบอกว่าเมื่อไหร่ที่ดาวยกออกไปหมดปุ๊บ พอเหลือเสาดวงเดียวเนี่ย
ค่ะ
คุณเริ่มรู้เลยว่า เฮ้ย หลายๆอย่างมันทำให้คุณรู้สึกโฟลว์ขึ้น รู้สึกดีขึ้น รู้สึกแบบ
โล่งขึ้น
รู้สึกอะไรที่มันเหนื่อยๆอ่ะ
อืม
มันเริ่มรู้สึกอยู่ไกลแล้วความเหนื่อยยิ่งห่างไกลคุณแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้คุณเหนื่อยไปก่อนไม่เป็นไร
อืม อืม
แล้วสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะ
ค่ะ
ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องพูดมากเป็นพิเศษ เพราะพุธเข้ามรณะ คือหมายถึงว่าอาจจะปากเปียกปากแฉะหน่อย อาจจะต้องคุยกับลูกค้ามากหน่อย
อ่า
รู้สึกว่าลูกค้า
อธิบายเยอะหน่อย
เขาไม่ได้เข้าใจยากหรอก เพียงแค่ว่าตอนนี้เหมือนบางอย่าง
อืม อยากได้รายละเอียดใช่ไหม
บางอย่างคือเขาอาจจะอยากให้คุณอะใส่ใจอยากให้คุณแบบดูแลหรืออยากอะไรแบบนี้เพราะว่าเหมือนกับลูกค้าซื้อที่คุณเป็นคุณเพราะพิมพ์มั่นใจเพราะปูเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียกได้ว่า
อ่า อือฮึ
take care อะไรดีมากเขาเป็นดาวจันทร์คุณอ้อยเขาเป็นคน
ค่ะ
friendly คือใครอยู่ใกล้ก็ติดเขาหมดอะ
คือเป็นคนดูแลเอาใจใส่
ใช่เพราะฉะนั้นลูกค้าก็เหมือนกับช่วงนี้ดูจะดื้อกับคุณเป็นพิเศษไม่ใช่เลยเขาอาจจะอยากให้คุณดูแลใกล้ชิด
อืม
แค่นั้นก็เลยทำให้คุณน่ะเหมือนช่วงนี้เหนื่อยในการเจรจา
ค่ะ
นะคะแล้วพอมาวันที่14มีนา
ค่ะ
ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่สุภะ
อ่า
คุณ กระดุมพระสุภะโอ้โห นี่ไงการเงินคุณเรียกได้ว่าคือขึ้นมาเลยแหละคือจังหวะการเงินน่ะรู้สึกว่าได้จับได้หยิบได้อะไรแต่ดูนะเพราะว่าการเงินของคุณมาสู่พระปุ๊บอะ
อืม อืม ค่ะ
ในช่วงประมาณวันที่14มีนาเนี่ยแต่หลังจากนั้นน่ะคือต้องบอกว่าเดือนเก่าๆก่อนๆเนี่ยคุณมีรายจ่ายรออยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมือนกับคุณต้องเอาไปแก้ปัญหานู่นนี่นั่นเพราะอะไรเพราะอริเนี่ยอยู่ในปัตตนิคือหมายถึงว่าตัวคุณเองมีในเรื่องของหนี้สินเก่ารายจ่ายเก่าการค้างจ่ายหรือการรอจ่ายบางอย่างอยู่ซึ่งตอนนี้การเงินมาอยู่ตรงนี้ทำให้ตัวคุณกลางเดือนเนี่ยมีโอกาสได้จ่ายออกไปมีโอกาสได้ชำระหรือมีนู่นมีนี่มีนั่นรู้สึกว่าการเงินเริ่มเคลื่อนไหว
อืม อืมแต่ก็ดีไง
เริ่มดีขึ้น
มีปัญญาจ่าย
ใช่มีมาให้จ่ายต้องบอกแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
แล้วพอมาวันที่17มีนา
ค่ะ
ดาวเกตย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุ
อืม
ตอนนี้คุณเองในเรื่องของพันธุเนี่ยคือทรัพย์สิน
ค่ะ
คือทรัพย์สินคือเรื่องครอบครัวคือเรื่องต่างๆที่เกี่ยวพันกันมาทำให้ตัวคุณเองอาจจะมีเขาเรียกว่าอยากขายอยากปรับอยากเปลี่ยนอยากนู่นอยากนี่อยากนั่นเพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปปุ๊บว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เราสามารถที่จะขายหรืออะไรเราก็ทำไปเลยเพราะว่าจังหวะตอนนี้ต้องบอกว่าสุภะเนี่ยกำลังจะเดินหน้าดาวสุภะกำลังจะเดินหน้าการเปลี่ยนแปลงหลักฐานหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นในเรื่องทรัพย์สินเนี่ยมันกำลังจะดี
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ คือถ้าอยากขายก็จะได้ขายละช่วงนี้
แล้วขายได้ราคาไงเพราะว่าดาวพฤหัสเดินหน้าคือขายได้ราคาแน่นอนนะตอนนี้เป็นจังหวะที่ดาวเกตเข้ามาปุ๊บคุณอาจจะอยากแต่คุณน่ะก็ยังไม่ลงมือทำ
อืม ค่ะ อืม
รู้สึกว่ายังตัดอะไรไม่ได้หรือมันมีอะไร
ยังเสียดายอยู่
บอกว่าทำเถอะปูคือพยายามทำเถอะ
อันไหนที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับเราหรือว่าไม่จำเป็นแล้วเราเอาเงินไปสร้างอย่างอื่นได้ดีกว่าก็ไปทางนั้นดีกว่า
ใช่แล้วไปในเรื่องที่เกี่ยวกับรถล่ะ
ค่ะ
รถเนี่ยคือซ่อมอยู่นั่นแหละคือปูจะเป็นคนที่เหมือนกับเขาเป็นคนเหมือนห่วงนะคุณอ้อย
อืม มีความผูกพันอืม
เขาเหมือนลักษณะนี้ก็คือแต่คุณลองคิดดูนะไอ้ค่าซ่อมเนี่ยมันแพงกับไอ้ซื้อใหม่หรือ
อ่ะฮะ ซื้อใหม่ไปเลยดีกว่าไหมอืม
คือคุณต้องมีการชั่งน้ำหนักคือในจุดตรงนี้คือพอเข้ามาที่พันธุเนี่ยคุณต้องมีการชั่งน้ำหนักดูว่าโอเคยังไงคุ้มกว่าแล้วคุณก็ตัดสินใจไปทางนั้นอย่างไปทางเดียวเลยคุณอย่าโลเล
ค่ะ
เพราะว่าดาวจันทร์เขาจะเริ่มแบบเหมือนคิดเยอะๆคิดมากคิดกังวลด้วย
แต่เรากำลังจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนใหม่หรืออยากจะทำใหม่ไปข้างหน้าขยับขยาย
มีไง
มีเงินเข้ามาให้คุณทำตรงนั้นได้
ใช่ ใช่ค่ะ นะแล้วพอมาวันที่19มีนาค่ะ
ค่ะ
ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะแล้วเป็นมหาอุดแล้วศุกร์เนี่ยนะเขาเป็นเจ้าเรือนลาภะกับพันธุ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือสุภะเนี่ยเป็นมหาอุดแล้วเป็นเจ้าเรือนลาภะกับพันธุช่วงก่อนเนี่ยที่เรียกได้ว่ามีในเรื่องของทรัพย์สินหรือมีอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นสุภะแหละเห็นไหม
ค่ะ
คือเป็นมหาอุดด้วยเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
ในเรื่องของรายได้ในเรื่องของลาภผลเริ่มเข้ามาดีแล้วเริ่มดีขึ้นเริ่มมีอะไรบางอย่างดีขึ้นหรือแม้กระทั่งการเจรจาเช่นคุณน่ะอาจจะอยากซื้อบ้านหรืออาจจะอยากซื้ออะไรก็แล้วแต่แล้วมันมีมูลค่าซึ่งตอนนี้เหมาะกับการเจรจาเพราะศุกร์เป็นมหาอุดคือส่งผลให้ตัวคุณเองอ่ะมีการเจรจาที่มีลาภผลดี
อืม ค่ะ คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อบ้านอยากจะได้โน่นได้นี่ บ้านก็ได้บ้านหลังสวยได้ทำเลดีๆนะ
ใช่ ใช่ได้ราคาที่ด
ได้ราคาดีรถที่เราไปดูก็ได้รถที่มีประสิทธิภาพดี
ี ดี
ถึงจะเป็นรถมือสองหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ได้รถที่ดีราคาที่แบบถูกใจ
ใช่ที่ถูกใจด้วยแล้วต้องบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยนะพอเราแปลไปในเรื่องความรักในเรื่องการติดต่อในเรื่องการเจรจา
อืม ค่ะ
ในเรื่องสุขภาพหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับตัวเอง
ค่ะ
ที่เป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับความสวยงาม
อืม
ตรงนี้คือสามารถทำได้คือสามารถที่จะต่อยอดได้เช่นรอเวลานี้มานานแล้วอาจารย์คือเหมือนเราอยากจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัวเรา
ค่ะ อืม คือคิดมานานแล้วอยากจะดูแลตัวเองสักทีนึงอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะปรับปรุงอยากจะสุขภาพดีไม่ได้โอกาสสักทีตอนนี้มีโอกาส
อืม อืม มีโอกาส
ทำได้เลยแล้วทำได้ดีด้วย
ใช่ต้องบอกว่าตอนนี้เหมาะอย่างยิ่งที่สมมุติว่าเขาอาจจะเหมือนไปทำอะไรมาสักอย่างช่วงก่อนอ่ะคุณอ้อยเหมือนไปทำศัลยกรรมมา
นะคะ อืม
จมูกเบี้ยว
อืม
ตาไม่เท่ากันหรืออะไรตอนนี้ไปแก้ได้นะ
อืม ทำแล้วสวย
ไปแก้ได้ไปแก้แล้วไม่มีปัญหาหลังจากวันที่
อืม หรือว่าจะทำใหม่ก็ทำได้
ใช่วันที่19มีนาหลังจากวันที่19มีนาแล้วมีผลจนถึงวันที่12เมษายนเนี่ยช่วงคาบเกี่ยวเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ไปทำได้ไปแก้ได้แล้วไม่มีปัญหา
ค่ะ
อะไรแบบนี้
แล้วซึ่งออยเล็งเห็นว่าณช่วงนี้เป็นช่วงที่คนที่อยากจะดูแลตัวเองอยากจะทำตัวเองให้สวยขึ้นอ้อยจะช่วยได้อย่างไรอ้อยก็เลยจัดโปรโมชั่นสลิมมีจัดโปรลองดี
อืม อืม อ่า
ลองดีก็คือให้คุณไปลองดูซิว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ให้คุณลองด้วยตัวเองค่ะโปรจากเดือน 10,000 กว่าบาทเนี่ยสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักด้วยแล้วก็อยากดีท็อกซ์ด้วยสุขภาพด้วยน้ำหนักด้วย
อืม
สัดส่วนด้วย จาก10,000 กว่าบาทเหลือแค่ 4,140 บาทต่อเดือนอ้อยให้โปรนี้แค่คนละ1โปรแกรมเท่านั้นคือ3 เดือนเท่านั้นค่ะเพราะราคานี้เป็นราคาที่แบบว่าติดเพดานเลยคือเป็นราคาที่อยากให้คุณลองเฉยๆ
อืม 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 อืม
ลองว่ามันดีจริงหรือเปล่า
นี่แหละถึงบอกว่าแล้วจังหวะเนี้ยนะคือเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงสุภะเป็นมหาอุดเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนอะไรในช่วงนี้แล้วมันดี
นะคะ แล้วเปลี่ยนสุภาพหมายความว่ายังไงคนจะถามคุณ
อืม อืม
ไปทำอะไรมา ทำไมดูดี
ทำไม ใช่
อันนี้แหละจะเป็นการสร้างเงิน <laughs> สร้างงานให้คุณโดยไม่รู้ตัวให้คุณบอกความจริงแค่นั้นพูดความจริงแค่นั้นไม่ต้องขายค่ะ
ใช่ อือหือ
แล้วเหมือนคุณจะได้งานได้เงินเพิ่มเติมโดยไม่รู้ตัวเอาเป็นว่าสลิมมีสนับสนุนคุณว่าถ้าคุณอยากจะเพิ่มเงินเพิ่มรายได้ตรงนี้เนี่ย อ้อยให้คุณเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ถ้าคุณซื้อโปรแกรมนี้เท่ากับได้2ต่อได้ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย
อืม อืม
โดยที่ว่าไม่ต้องสต็อก
อืมก็ได้สองเด้งเลย
แค่ช่วงนี้นะ
แค่ช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยนะ
ค่ะ
ส่งผลทำให้ตัวเขาเองมีเสน่ห์สุภะคือการเดินทางอีกตัวหนึ่งก็คือการเดินทางเวลาที่คุณไปติดต่อการเดินทางไม่ใช่หมายถึงการที่เราจะขับรถไปที่ไหนมันก็ไม่ได้แปลได้ตรงถึงขนาดนั้นหมายถึงการติดต่อด้วย
ค่ะ ติดต่อสื่อสารจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
ใช่แล้วบวกไปในเรื่องการงานที่ต้องบอกว่าดาวอังคารมาอยู่ในเรือนลาภะดาวอังคารมาอยู่ในเรือนลาภะแล้วจังหวะเป็นราชาโชค
ค่ะ ยิ่งทำยิ่งได้
คือการงานเขาเป็นราชาโชคคุณอ้อยแล้วทีนี้การติดต่อเขาเป็นมหาอุดคือ
ยิ่งพูดยิ่งได้อีกแล้ว
แล้วตัวเขาเองมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่
ยิ่งสวยก็ยิ่งได้อีก
ก็นั่นแหละที่เกี่ยวกับตัวเองไงก็ทำให้การงานเขาน่ะจังหวะราชาโชคก็ยิ่งดีเงินก็ยิ่งเข้า
โอ้โห 3คำที่อ้อยให้สวยปังตังมา
นี่แหละต้องมาใช้กับคุณเลยต้องมาใช้กับปูเลยในเดือนนี้แล้วต้องบอกว่าจริงๆตัวเขาเองเนี่ยปูคุณรู้นะว่าตัวคุณเองเนี่ยเหมือนมีเขาเรียกว่าเรื่องหนี้สินเก่า
ค่ะ
หรือเรื่องเก่าๆที่หรือเรื่องภาระอะหรือเรื่องภาระที่คุณต้องคิดว่าเฮ้ยฉันน่ะอยากจะนู่นอยากจะนี่อยากจะนั่นเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนโอกาสดีแล้ว
คุณเชื่อไหมการใช้จ่ายของปูในตอนนี้เป็นการใช้จ่ายที่แบบมีความสุขเพราะอะไรเพราะว่ามันมีภาระที่เราจะต้องจ่ายแล้วเราไม่มีเงินจ่ายไม่มีปัญญาที่จะหาเงินมาจ่ายเนี่ยมันเครียดนะแต่คราวนี้มันเป็นมีโอกาสจ่ายแต่ว่าเป็นการจ่ายในสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบถึงจ่ายเราก็มีความสุขเพราะมันเหมือนกับว่าได้สะสางไป
ใช่ไง มันเหมือนมันได้ปลด
ได้ปลดปล่อยได้สะสาง
มันได้ปลด มันได้ มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดออกไปแล้วชีวิตเรารู้สึกเบาขึ้น
ค่ะ
แล้วยิ่งการทำงานที่คุณทำงานหนักอยู่แล้วแล้วสุขภาพคุณดีด้วยแล้วสวยด้วยแล้วเวลาทำอะไรก็แล้วแต่มันได้รับความสะดวกมากขึ้นอย่างเงี้ยมันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเหมือนมีตัวช่วยพิเศษเลย
ค่ะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเดือนนี้คุณจะอยากจะปล่อยอะไรหลายๆอย่างอยากปลดปล่อยอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม
สิ่งเก่าๆที่มันค้างคาสิ่งที่มันอยู่ในใจคุณคุณจะได้ปลดปล่อยออกไป
ใช่ค่ะ
และจะเบาขึ้นรู้สึกดีขึ้นมากๆค่ะ
นะ ค่ะแล้วเนี่ยพอมาวันที่26มีนาดาวพุธค่ะดาวพุธยกเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะ
ค่ะ เห็นไหม
แล้วดาวพุธเนี่ยนะเป็นเจ้าเรือนศาสตร์ช้าอย่างที่บอกมาต้นเดือนว่าต้นเดือนน่ะเหมือนต้องพูดมากหน่อยพอสวยแล้วตอนเนี้ย พูด
พูดอะไรใครก็เชื่อ
ไม่ต้องพูดมากก็ได้
ไม่ต้องพูดยังเชื่อเลย
เหมือนกับว่าตัวคุณเองอ่ะจะทำอะไรกับคนรอบข้างเหมือนเดินเข้าไปแล้วได้รับความสะดวกหรือได้สิทธิพิเศษ
ค่ะ
มากขึ้นเหมือนตัวเอง
เป็น VIP เลย
อย่าง ใช่เราต้องบอกอย่างนี้นะว่าจริงๆบุคลิกภาพก็สำคัญบุคลิกภาพก็คือสำคัญเหมือนกันอ่ะอย่างเราสองคนเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาเป็นแบบเนี้ย
มาก
เราเหมือน
ก่อนหน้าที่จะเป็นแบบนี้เราเป็นแบบไหนกันมา
เป็นอย่างนี้มั้ง ต้องบอกว่าเหมือนกับเราอ่ะเราต้องรักตัวเองเราต้องรักตัวเองเราต้องมีพัฒนาการให้ตัวเองเช่น
ใช่ค่ะ อือฮึ
เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวพันกับตัวเองอย่างสิ่งสำคัญที่สุดก็คือรอยยิ้ม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนก็แล้วแต่ก็คือรอยยิ้มคือสิ่งสำคัญสิ่งรองลงมาก็คือดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ในตัวเราเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองนี่คือสิ่งสำคัญถ้าเรามีตรงนี้ปุ๊บเราจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงพอเรามีการเปลี่ยนแปลงคนที่เขามาซื้องานเราหรือคนที่เขามา
ค่ะ
ดูงานเราหรือคนที่เป็นลูกค้าเขาเห็นปุ๊บเราดูแลตัวเองดีขนาดนี้แล้วงานล่ะจะดีขนาดไหน
อ้อยฝากคำหนึ่งอ้อยอยากจะให้คุณปู เข้าใจคำว่าเลือกค่ะคุณตอนนี้คุณเป็นผู้เลือกคุณเลือกที่จะสละบางอย่างคุณเลือกที่จะทิ้งบางอย่างคุณเลือกที่จะทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วเลือกสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่เลือกคนที่เข้ามาอยู่ใกล้ๆเลือกอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คุณเป็นผู้เลือกเองค่ะเลือกสิ่งดีๆเข้ามาอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ใช่ตัดออกไป
ใช่
ที่ไม่จำเป็นตัดออกไป
นี่แหละ ใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าตัวเรายังดูแลดีขนาดนี้แล้วงานที่เราทำจะดีขนาดไหนแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าคู่รั
อืม อ่า
กจะดีขนาดไหนถ้าเขาแบบเหมือนกับว่าอะสมมติเรามีแฟนเรามีคู่เรามีอะไรก็แล้วแต่ตัวเราดูแลดีขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นคู่ที่เข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนโปรเทคว่าเขาก็ต้องมองว่าถ้าเขามาเป็นคู่เราหรือเขามาอยู่กับเราเราก็คงจะต้องดูแลเอาใจใส่เขาดีเพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องคู่เนี่ยมันก็จะจบไปเพราะว่าปูเนี่ยเขาเคยมีปัญหาเก่าก่อนคุณอ้อย
ค่ะ เขาเลือกแล้วไงตอนนี้ไงเขาเลือกแล้ว
ใช่ทีนี้ จุดเริ่มต้นของปัญหาในชีวิตทั้งหมดทั้งมวลจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาคือการดูแลตัวเองดูแลหัวใจตัวเองดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลใจตัวเองนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ตัวคุณจะก้าวผ่านทุกอย่างได้เอง
ค่ะ อ่า
นะคะ แล้วมาวันนี้เลยสุดท้ายเลยค่ะ
รู้สึกเราจะให้กำลังใจปูมากนะเนี่ย
มากเพราะนี่ไง
พูดพูดเยอะมากเลยนะเนี่ย
เหนื่อยแล้วนะเนี่ย <laughs> เหนื่อยแล้วนะเนี่ยต้องบอกว่าวันสุดท้ายของเดือนแล้ว
ค่ะ
29 มีนา
ค่ะ
นี่แหละวันนี้แหละพฤหัสย้ายค่ะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะตอนนี้เหลือปัตตนิเป็นเกษตรอย่างที่เมื่อช่วงต้นบอกไว้ว่า
อืม อืม
ปูถ้าดาวทั้งหมดย้ายออกไปแล้วเหลือแค่ดาวเสาร์ดวงเดียวให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณได้แก้ปัญหามาจนถึงจุดนี้แล้ว
ค่ะ ลุล่วงแล้วใช่ไหม
ใช่ปัญหามันได้ผ่านไปหมดแล้ว
สำเร็จลุล่วง
แล้ว status คำเดียวที่เสายังอยู่สำหรับคนที่มีคู่นะ
ค่ะ
ช่วงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วคำเดียวเลยคือประคองไว้แค่นั้นจบแล้วค่ะปัญหาทุกอย่างคุณจบแล้ว
อ่า คือพูดง่ายๆว่ามั่นคงแล้วตอนนี้สิ่งที่เหลือก็คือเป็นสิ่งที่มั่นคง
ช่วงนี้ ใช่ ทุกอย่างคืออยู่เส้นตรงแล้วปัญหาคือคุณต้องตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้ว
อ่า เสถียรแล้ว
ประคองไปให้ได้แค่นั้นจบ
อืม อือฮึ
ไม่ต้องไปวิ่งวิ่งวิ่งแล้วประคองไปให้ได้สำหรับคนโสดล่ะอาจารย์
อ่า ค่ะ
จะเหลือเหรอคะเสาเป็นเกษตรแบบนี้มีคนเข้ามา
อืม อืม
เยอะมาก
ค่ะ
เพราะตอนนี้ดาวคู่เนี่ยเหลือดวงเดียวแล้วว่ะไม่มีใครแล้วอ่ะแล้วเป็นเกษตรอยู่ไปถึง2ปีเลย
ค่ะ ค่ะ
จังหวะนี้แหละเลือกได้แล้ว
อ่า
เปิดเมนูได้เลยตอนนี้จะเลือกอะไรก็ได้ไปหมด
แล้วเราจะเลือกได้คนที่จะค่อนข้างจะ มีความมั่นคงกับชีวิตของเราได้ณช่วงเวลานี้
เนี่ยพฤหัสไปเนี่ยพฤหัสเป็นดาวอรินะ
ค่ะ
ไปปุ๊บคู่คุณสว่างส่งผลไปในเรื่องคู่เนี่ยหมายถึงคู่สัญญาด้วยนะ
ค่ะ
เช่นคนที่มีเรื่องหนี้สินเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ได้เคลียร์ความชัดเจน ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นตอนนี้เหมาะอย่างยิ่งกับการเจรจาในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องคู่
เคลียร์ปัญหาทั้งคู่ค้าคู่สัญญา
ค้า คู่สัญญา จะเป็นคู่กรณีก็ได้
คู่รักคู่กรณีทุกอย่าง
ทุกอย่างคือได้หมดเลยเพราะฉะนั้น
เคลียร์กันซะตอนนี้
ใช่เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนที่การงานเป็นราชาโชค
ค่ะ
การเงินมีเข้ามาให้ได้จ่ายมีเขาเรียกได้ว่ามีเข้ามาให้ได้จ่ายใหญ่ด้วยนะให้ได้จ่ายความรัก
มีก้อนใหญ่
จบแล้วค่ะปัญหาทุกอย่างแค่ประคองกันไปอย่างเดียว
โอเค
ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะ
ไม่มีอะไรต้องหนักใจ
ใช่ซึ่งตรงกับไพ่ยิปซีเลยค่ะเปิดมาเขาเป็น The Emperor ราชาในราชาเห็นไหมแล้วก็
ค่ะ
7เหรียญนี่มีเงินลอยจากฟ้าเลยนะการงานเขาเป็น
ค่ะ
The Star คือยิ่งใหญ่มากแล้วมากับเด็กถือดาบคือทำแทบไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
การเงินเนี่ย5ดาบมากับ10ไม้เท้าคือเรียกได้ว่ามีเข้ามาให้ได้จ่ายออกไปแล้วซึ่งได้แก้ปัญหาเก่าด้วยนะแล้วความรักเนี่ยเป็นอัศวินเหรียญมากับราชินีเหรียญเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะคะแล้วบทสรุปเขาเป็น
อือฮึ ค่ะ
The Hermit มากับ2ถ้วย
อ่า
ทุกอย่างสมบูรณ์นะ
คือคุณจะแก้ปัญหาต่างๆได้แล้วคุณก็จะเริ่มอยู่กับตัวเองอยู่แบบสบายๆไม่เครียดไม่คิดมากแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ